กลับมาติดตามช่วงที่สองนะคะ Top Bit Insight ประเด็นร้อนว่ากันต่อค่ะพี่ต้นเรื่องของโครงการพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมจะนะในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
ฮะ ฮะ อ่ะวันนี้เราจะเสนอสองสองมุมมอง
ค่ะ
มุมมองแรกแน่นอนครับต้องเป็นมุมของฝ่ายรัฐบาล คุณธนกรวังบุญคงชนะก็ออกมาบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีรับฟังนะแล้วก็ห่วงใยทุกปัญหาของพี่น้องคนไทย
ค่ะ
ซึ่งหมายถึงรวมทั้งนิคมอุตสาหกรรมจะนะด้วยยืนยันว่าการลงพื้นที่ของคณะทำงานชุดที่แล้วก็เพื่อรวบรวมข้อมือข้อมูล
ข้อมูลข้อเรียกร้อง
และเสนอรายงานผ่านคณะกรรมการตามขั้นตอนให้ครม.ทราบถึงประเด็นต่างๆและก็ยังเน้นด้วยว่าการดำเนินการทุกโครงการต้องผ่านประชาพิจารณ์และรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่
อืม ค่ะ
ทุกขั้นตอนต้องถูกต้องสุจริตโปร่งใสและประชาชนต้องเห็นชอบแต่เป้าหมายสูงสุดคือพัฒนาประเทศและประชาชนในพื้นที่ได้ประโยชน์
อืม อืม
แต่อย่างไรก็ตามนโยบายต่างๆคือคุณธนกรเนี่ยจะบอกเลยท่านนายกเน้นหนึ่ง ประเทศต้องได้ประโยชน์
ค่ะ
สองประชาชนในพื้นที่ต้องได้ประโยชน์
ต้องได้ประโยชน์
และสามการดำเนินการใดๆประชาชนในพื้นที่นอกจากได้ประโยชน์แล้วจะต้องเห็นชอบด้วย
ค่ะ
อ่านึกออกไหมอืมอืมอ่านะครับ
ต้องรับฟังความคิดเห็นคนในพื้นที่เลย
ทีนี้ ทางด้านของพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการของสอบต
ค่ะ
ก็ชี้แจงเหตุผลและที่มาของการเสนอแผนพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
อืมอ๋อจุดเริ่มต้นเลยใช่ไหม
คืออย่างนี้ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟัง คุณเล็กคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้ จังหวัดที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่ำที่สุดในประเทศไทย
อืม
หลับตาคิด คุณผู้ชมกับคุณเล็กอาจจะไม่เชื่อว่ามาจากภาคใต้
อืม
เราบอกภาคใต้มีทะเลสวยมีผลไม้มียางพาราทรัพยากรเยอะแยะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวต่อประชากรต่อปีต่ำมากครับ
ทรัพยากร เยอะ ทั้งทั้งที่ศักยภาพทำได้มากกว่านั้น
ที่หนึ่งเนี่ยระยอง ที่หนึ่งอะระยองรายได้ต่อหัวต่อปีเนี่ยประมาณหนึ่งล้านบาท
อืม ไม่ ค่ะ
เฉลี่ยนะ
ค่ะ
ที่สองกรุงเทพมหานคร
อ่า
อ่ะผมถามหน่อยคุณรู้ไหมกรุงเทพมหานครรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อปีเท่าไหร่
ต่อหัวต่อปีเหรอมาอันดับสองเหรอคะ
อ่ะที่หนึ่งอะระยองหนึ่งล้านที่สองกรุงเทพ
อ๋อ อันสักประมาณ
ให้กลมๆหกแสนต่างกันเยอะนะ
เก้าแสนอ่ะ
นี่ข้อมูลปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในปีที่เขากำลังเริ่มนะครับเริ่มพิจารณาว่าเอ้ยมันควรจะต้องมีเขตเศรษฐกิจพิเศษอะไรอย่างนี้แต่จริงๆมันเป็นแผนมาแล้วเป็นสิบปี
ค่ะ พัฒนาอะไรบ้าง ค่ะ
แต่เอาตัวเลขปีหกสิบเอ็ด ตัวเลขที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ไหนรู้ไหม
ถ้าพี่พูดอย่างนี้นะเอาภาคใต้นั่นแหละ
นราธิวาส
อืม
ไล่ลงไปเลยครับนราธิวาสยะลาปัตตานีพัทลุงสารพัดเลยนะคุณไปดูเลยตัวเลขเนี่ยอ๋อไม่ใช่ขออภัยพัทลุงไม่ใช่
ปัตตานี ค่ะ
คุณไปดูว่าส่วนใหญ่จะกระจายอยู่ในภาคใต้
ค่ะ
แล้วก็มีภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามาปน
อืม
ทางด้านของเลขาสอบตก็บอกว่า มันเป็นโครงการที่ออกตั้งแต่ปีห้าเจ็ดที่จะให้เขตภาคใต้มีสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเพราะฉะนั้นเขามีเขตเศรษฐกิจไปแล้วสามที่
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่แรกคือหนองจิกปัตตานีที่ที่สองคือเขตอุตสาหกรรมก้าวหน้าที่เบตงยะลาอันนี้เน้นไปที่เรื่องท่องเที่ยว
อืม ยะลา ค่ะ
หนองจิกปัตตานีนั่นเรื่องของเกษตร
เกษตรก้าวหน้า
แล้วก็ อีกที่หนึ่งคือสุไหงโกลกนราธิวาสเรื่องการค้าชายแดนระหว่างประเทศ
สุไหงโกลก ค่ะ
แล้วก็มาเป็นเขตเศรษฐกิจที่สี่นี่แหละคือที่จะนะจะนะเนี่ยเขาเน้นไปเลยนะครับว่าเป็น
อืม
smart city
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดจะต้องไม่มีอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอย่างเด็ดขาด
เด็ดขาดนะ
นี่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 บอกก่อนว่ากรอบมันเป็นอย่างนี้
กรอบแนวทางเริ่มต้นคุยกันคือแบบนั้น
อ่า ทีนี้ความจำเป็นที่ต้องพัฒนาพื้นที่ท่านเลขาสอบตบอกว่าแล้วคุณรู้ไหมว่านอกจากรายได้ที่ตกต่ำแล้วอะนะรายได้ที่น้อยมากๆแล้วเนี่ยอย่างเมื่อกี้ผมบอกระยองล้านหนึ่งใช่ไหม
อืมอืมอืม อืมอืม จนต้องเข้าไปพัฒนาเนี่ย ค่ะ
นราธิวาสเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมนี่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 ถูกต้องอันนี้เลยขึ้นมาเลย
อืม
นราธิวาสปีหนึ่งนะครับ
ค่ะ รายได้เท่าไหร่
ห้าพัน ต่อเดือน หกหมื่น บาท
โห
ไปดูเลยตัวเลขปีหกหนึ่ง
ไม่ถึงแสนด้วย
แล้วคุณรู้ไหมครับว่าแต่ละปีเขามีเยาวชนที่สำเร็จการศึกษาออกมาจนถึงระดับปริญญาโทปีหนึ่งกี่คน
ค่ะ
ภาคใต้อ่ะ
อืม อืมอืมอืม
หกหมื่นคน
ไม่น้อยนะ
แล้วทุกปีจะต้องเดินทางไปทำงานที่มาเลเซีย ตอนนี้ทำงานที่มาเลเซียรวมไปถึงออกจากภาคใต้ไปทำงานนิคมอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศเนี่ยเป็นแสนแสนคนต่อปี
อ๋อ ค่ะ สมองไหลต้องออกจากพื้นที่เพราะในพื้นที่ไม่มีงานไง
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการสร้างนิคมอุตสาหกรรมที่จะนะเนี่ยมันจะสร้างงานปีหนึ่งเมื่อวานนี้เราได้พูดคุยกับท่านรองประธานมูลนิธิพัฒนาภาคใต้นะดรสมเกียรติ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณปีละแสนอัตราขึ้นไปอันนี้อันนี้อันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะครับท่านเลขาสอบตก็บอกว่าสอบตไม่ใช่ผู้ปฏิบัติโดยตรงแต่เป็นผู้เตรียมการเรื่องจัดทำแผนดำเนินการเกี่ยวกับพื้นที่ที่เหมาะสม
อย่างน้อย ค่ะ อืม ค่ะ
และทุกวันนี้จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไม่มีท่าเรือน้ำลึกที่มีศักยภาพศักยภาพเพียงพอเลย
อืม
รู้ไหมครับว่าถ้าภาคใต้ทำเฟอร์นิเจอร์ อยากจะขนไปขาย
อืมอืม ต้องทำไงอ่ะ
เอาใส่รถไฟ เอาใส่รถไฟ
อืม ค่ะ
แล้ววิ่งจากภาคใต้ไปแหลมฉบัง
มาขึ้นท่าเรือแหลมฉบัง
ออกเรือที่แหลมฉบัง
เพื่อจะขนส่งให้กับลูกค้าต่อ
หรือไม่ก็ขนส่งไปที่ท่าเรือปีนัง
โอ้มันเสียเวลาเนาะ
แล้วเรามีเรามีทะเลอยู่สองข้างอ่ะทำไมเราจะต้องไปทำอย่างนั้นน่ะอ่านะทีนี้ท่านเลขาสอบตบอกและกรณีคำสั่งชะลอศึกษาเรื่องนิคมอุตสาหกรรมจะนะล่ะท่านระบุว่า
ทั้งอันดามันและอ่าวไทย ค่ะ อืม
มันเป็นการสั่งให้ศึกษาความสมบูรณ์ของแผนงานที่สุดก่อนที่จะเดินหน้าเรื่องผังเมืองและเดินหน้าเรื่องการสำรวจผลกระทบ
ค่ะ
อี ไอ เอ
ค่ะ
ผลกระทบทางสุขภาพของประชาชนในพื้นที่
อืม
อ่ะ อันนี้เป็นขาของรัฐบาลก็เขาก็กำลังพิจารณาดำเนินการเรื่องนี้แหละแต่ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งล่ะปรากฏว่าเมื่อวานนี้เก้าธันวาคมน้องเล็กอันนี้น่าสนใจนะฮะ
ค่ะ กลุ่มที่มาเคลื่อนไหวใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
เก้าธันวาคมเกิดอะไรขึ้นน้องเล็ก
แนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติมาลายูปาตานีหรือ BRN นะคะเขามีการออกแถลงการผ่านวิดีโอประณามรัฐบาลค่ะพี่ต้นแล้วก็แสดงความห่วงใยเรื่องความปลอดภัยของพื้นที่จะนะและชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
ฮะ
จากเหตุกรณีสลายการชุมนุมที่เข้ามาเรียกร้องเมื่อวันที่ หก ธันวาคมหน้าทำเนียบด้วยนะคะ เพื่อมาทวงสัญญาที่รัฐบาลบอกว่าเอ๊ะส่งตัวแทนไปคุยแล้วทำ เอ็ม โอ ยู กับเขาแล้วนี่ บอกว่าจะตั้งกรรมการส่วนกลางที่ชาวบ้านส่งตัวแทนเข้ามามีส่วนร่วม แล้วเขาก็บอกว่าเออมาเนี่ยก็กลับถูกโดนสลายการชุมนุมไป เรียกร้องให้ร่วมกันปกป้องมาตุภูมิของพวกเราปาตานีพร้อมระบุนะคะเนื่องจากเป็นพื้นที่ดินแดนอุดมสมบูรณ์ของเขานะเขามีทรัพยากรมหาศาล
ฮะ อ่า ฮะ อ่านะ
อยากจะใช้ตรงนี้ให้มันมีเสน่ห์และพัฒนาไปในเชิงธรรมชาติ
อ่า BRN อ่ะคุณผู้ชมก็คิดเอาก็แล้วกันอ่ะผมไม่ต้องพูดอะไร
อืม ค่ะ
นอกจาก BRN พรรคก้าวไกลเองก็ด้วยใช่ไหม
มาด้วยขับเคลื่อนเรื่องนี้โดยตรงเขาบอกเขาเขาเคยลงพื้นที่นะแล้วก็ไปเข้าร่วมกับกลุ่มสนับสนุนกระบวนการคัดค้านนิคมอุตสาหกรรมจะนะตลอดกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเขาว่าอย่างนั้นแล้วเขาก็กล่าวหานะว่าสิ่งที่รัฐบาลดำเนินการอยู่เนี่ยเอ่อมีเอ่อบอกว่าที่ไปให้สัญญากับชาวบ้านเนี่ยไม่ทำตามสัญญาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเรียกร้อง
อืม อืมนะก็คือสิ่งที่เขาทวงไปยังคุณธรรมนัสแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวระหว่างท่านพลเอกประยุทธ์กับคุณธรรมนัสนั่นแหละ
เออ
นะเพราะฉะนั้นเราก็เอาสองมุมในการเดินหน้าเคลื่อนไหวมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบ
อืม ค่ะ ค่ะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเห็นบอกว่าทางเลขาสอบตใช่ไหมคะท่านบอกไม่ได้ทิ้งนะเรื่องของการทำประชาพิจารณ์หรือผลสำรวจทางสิ่งแวดล้อมยังไงก็ต้องยึดเป็นหลัก
ฮะ เอาจริงๆนะ เท่าที่ผมได้รับข้อมูลมา
ยังไง
กลุ่มบุคคลที่บอกว่ารัฐปิดกั้นไม่ยอมให้ประชาพิจารณ์เนี่ย
อืมอืมอืม
ส่วน ส่วนความจริงคือตัวเขาเองอ่ะไม่ยอมให้เกิดการประชาพิจารณ์
อืม
ที่หาว่ารัฐปิดกั้นเนี่ยตัวเขาเองพยายามขัดขวางการประชาพิจารณ์เพราะ
คัดค้าน
ประชาพิจารณ์ทีไรแพ้ทุกทีแพ้ฝ่ายที่ต้องการให้พัฒนาทุกทีอันนี้เท่าที่ผมได้ข่าวมาจริงเท็จอย่างไรคุณผู้ชมลองไปตามข่าวดูนะ
อืม ค่ะ เพราะข่าวนี้ยังเป็นมหากาพย์อีกเยอะนะคะเพราะว่าล่าสุดลงวันที่สามธันวาคมนะนี่คือความคืบหน้าก็คือท่านนายกแต่งตั้งคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานให้ไปเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ฮะ อ่านะ ครับนะอ้าวแล้วเรามาติดตามความคืบหน้ากันนิดนึงนะครับเกี่ยวกับกรณีที่
ตรวจสอบ
คุณศรีสุวรรณจรรยาได้ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ไปถึงรัฐมนตรียุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคม
ค่ะ
คือทวงถามขอทราบผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่ทางกระทรวงได้ทำการตรวจสอบสถานะความเป็นองค์กรของผู้บริโภค ที่เข้าร่วมจัดตั้งหรือเป็นสมาชิกขององค์กรผู้บริโภค
อืมใช่ใช่
ที่เขาใช้เงินสามร้อยห้าสิบล้านไปแล้ว
เบิกใช้ไปแล้วด้วยและเรื่องนี้เนี่ยคุณศรีสุวรรณบอกว่าที่จริงเนี่ยเนื่องจากตั้งแต่กรกฎาคมแล้วนะคะทางสมาคมทำหนังสือยื่นไปถึงคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรมตั้งแต่ตอนนั้นแต่ยังไม่มีอะไรคำตอบออกมาเลยก็ถึงต้องต้องทวงถามกันอีกรอบก็คือลงวันที่เจ็ดธันวาคมเนี่ยแหละ
อ่า ฮะ อ่า ครับทีนี้ TOPNEWS เองเบื้องต้นสอบถามไปยังทีมงานของคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ
ว่ายังไงคะ
ก็แจ้งกลับมาบอกว่าเบื้องต้นยังไม่เห็นหนังสือที่ส่งเข้าไปแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวจะตรวจสอบข้อมูลจากเจ้าหน้าที่อีกครั้งในวันที่ในวันจันทร์นี้เพราะว่าตอนนี้มันติดวันหยุดยาว
วันจันทร์หน้า หยุด อ๋อ
อ่าอันนี้เราก็นำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะฮะอ่ะ
ค่ะตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องนะค่ะ
อ่านะอ่ะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหว ในส่วนของสองประเด็นร้อนนะครับประเด็นของจะนะแล้วก็ประเด็นขององค์กรผู้บริโภคนะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่
สองประเด็นใหญ่ๆอะ ค่ะ